หม้อแปลงไฟฟ้าเป็นอุปกรณ์ส่งผ่านกำลังไฟฟ้า เป็นอุปกรณ์ที่สร้างแรงดันไฟฟ้าและสร้างกระแสไฟฟ้าจากการเหนี่ยวนำ สัญญาณทางด้าน input ของหม้อแปลงไฟฟ้าที่มันรับมาเป็นแบบไหน สัญญาณทางด้าน output ของหม้อแปลงไฟฟ้าก็จะเป็นแบบนั้นครับ เดี๋ยวผมจะวัดรูปคลื่น สัญญาณของแรงดันไฟฟ้าทางด้าน input กับ output ให้ดูนะครับ อันนี้เป็น สัญญาณของแรงดันไฟฟ้าทางด้าน input นะครับ ผมใช้อุปกรณ์ปรับรูปคลื่นของสัญญาณแรงดันไฟฟ้าให้มันผิดเพี้ยนไปจาก sine wave เพื่อจะให้ดูว่าสัญญาณทางด้าน input เป็นยังไง สัญญาณทางด้าน output ก็จะเป็นแบบนั้น สัญญาณทางด้าน input เป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้มาดูสัญญาณทางด้าน output บ้างครับ ผมก็จะวัดทางด้าน สายไฟขาออกของหม้อแปลงไฟฟ้าเลยนะครับ อันนี้สัญญาณทางด้าน output เห็นไหมครับ สัญญาณทางด้าน output ก็จะมีรูปร่างหน้าตาเหมือนกับสัญญาณทางด้าน input เพียงแต่ว่าความแรงของสัญญาณก็จะน้อยกว่า เพราะว่าทางด้าน output เนี่ยแรงดันมันจะต่ำกว่าทางด้าน input